ครับผมก่อนอื่นต้องขอแนะนำตนเองก่อนนะครับ ว่าผมนายเสกสรรสารการนายอำเภอพรานกระต่ายนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มายืนอยู่ที่ศูนย์ วัสดุรีไซเคิลหมู่ที่สองบ้านคลองแม่ละกานะครับตำบลท่าไม้อำเภอพรานกระต่ายนะครับที่มาวันนี้นะครับก็เห็นว่า ในหมู่ที่สองของเรานะครับ เห็นว่าเป็น หมู่บ้านที่เป็นเป็นต้นแบบในการที่จะบริหารขยะนะครับ แล้วก็กำกับขยะที่ถูกต้องนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้เน้นย้ำให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้บริหาร ขยะและก็กำกับขยะให้ถูกวิธีนะครับ โดยเน้นให้ทำหลัก สาม อาร์ ก็คือ reuse reduce และ recycle นะครับ มาเป็นแนวทางในการปรับ ในการดำเนินงานนะครับ ให้เกิดเป็นผลสำเร็จนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เห็นได้ว่านะครับมีชุมชนนะครับได้มีการบริหารจัดการนะครับที่ถูกต้องนะครับเป็นต้นแบบได้นะครับ สมควรที่จะเป็นแบบอย่างนะครับ เป็นแม่แบบนะครับในการที่จะส่งเสริม เป็นตัวอย่างของทุกชุมชนอื่นให้มันเป็นเป็นแบบอย่างได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็เห็น ในการดำเนินงานต่างๆนะครับ ก็ขอสนับสนุน ธนาคารขยะของหมู่ที่สองนะครับ บ้านคลองแม่ละกานะครับเป็นแม่แบบของระดับอำเภอต่อไปครับ
หูหิ้วกาแฟ ลดการใช้พลาสติกเฮ้ ตอนนี้อบต.บ้านท่าไม้ ได้สนับสนุนโดยการให้ความรู้ ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของการคัดแยกขยะ และนำมาเป็นเงินออมเป็นธนาคาร ขยะของหมู่บ้าน โดยเฉพาะ มีหมู่บ้านหมู่ที่สองคลองแม่ระกา เป็นต้นแบบ ซึ่งมีหมู่บ้าน บางหมู่บ้านมาดูแลมาดูงานแล้ว นำกลับไปใช้ไปทำที่หมู่บ้านของตนเองเพิ่มขึ้นอีกสองหมู่ คือหมู่ เก้าและหมู่สิบสอง ส่วนหมู่อื่นก็เริ่มขยับ และได้รับความรู้จากอบต.แล้ว เริ่มจะทำตามแล้ว ประชาชนทุกคนจะได้ทราบ และได้ตระหนักว่า ขยะทุกชิ้น ที่นำกลับมาจำหน่ายได้ขายได้ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินออมได้
จุดเริ่มต้นของธนาคารขยะหมู่ที่สองของเราก็ได้งบประมาณมาจากสสส ก็ ประมาณแปดปีแล้วที่บ้านคลองแม่ละกานี่จัดทำโครงการขยะขึ้นมา เป็นลักษณะของชุมชนมีสภาสมาชิกและก็กรรมการ คณะกรรมการก็ จะมีการเรียกประชุมกับทางสมาชิก ก็ หนึ่งปีก็ประมาณหนึ่งครั้งสมาชิกเพื่อ จัดสรรหารือการให้ข้อมูลซึ่งกันและกันแต่ละคุ้ม ปัจจัยความสำเร็จของโครงการ คัดแยกขยะของหมู่สองบ้านคลองแม่ละกา ได้จาก ภาคีเครือข่าย หลายๆภาคส่วนทั้งอนามัยโรงเรียน แล้วก็อบต.แล้วก็ ทางวัดแล้วก็ทางผู้นำชุมชนของเรา โครงการขยะของหมู่สองของเราก็หนึ่งปีจะให้เบิกได้เพียงหนึ่งครั้งในเดือนพฤศจิกายน เพื่อจะนำเงินตัวนั้นไปใช้กับครัวเรือนแล้วก็ไปใช้จ่ายในครัวเรือนเพื่อเงินเป็นก้อน ในส่วนนี้ก็ถือว่าดีมาก ถ้าชุมชนอื่นจะ ทำแบบหมู่สองคลองแม่ละกาของเราก็ทางหมู่สองของเราก็มีความยินดีให้คำแนะนำให้มาศึกษาดูงานที่ หมู่สองคลองแม่ละกาได้
ค่ะวิธีการจัดการขยะในเอาบ้านเราก่อนนะคะ คือหนึ่งเราก็จะแยกขยะก่อน ขยะพลาสติกแล้วก็เป็นขวดแบบนี้เราก็จะแยกไว้ ส่วนขยะเปียกในครัวเรือนเราก็จะใส่ถังไว้นะคะ อันนั้นทำเป็นปุ๋ยได้อีก เราก็จะมีถังไว้แบบว่าเออเขาเรียกอะไรเป็นขยะเปียกอะค่ะ อันนั้นเราก็ลดลดแบบขยะในครัวเรือนได้ด้วย พอเราคัดแยกเสร็จปุ๊บเป็นเป็นขยะพลาสติกแล้วก็ขยะเอ่อที่เป็นกระป๋องเป็นขวด พอถึงวันที่แปดของทุกเดือนเราก็จะนำขยะตัวนั้นมาขายนะคะ ที่ธนาคารขยะรับซื้อที่ศาลาประชุมหมู่บ้าน พอเราขายเสร็จปุ๊บเออเราก็จะได้ตังค์ใช่ไหมคะ ได้ตังค์เราก็เอาไปฝากเป็นสมุดบัญชีธนาคารขยะ เสร็จแล้วสมุดตัวเนี้ยเราก็จะถือไว้กับตัวเอง เวลาเดือนต่อไปเราก็เอาสมุดของเราที่ฝาก ก็มายื่นให้กับคณะกรรมการในหมู่บ้านเหมือนเหมือนเราไปฝากธนาคารปกติอะค่ะ สภาพแวดล้อมขยะลดขึ้นค่ะ เราเดินตามข้างทางก็จะไม่เห็นขวดพลาสติกละ เพราะหนึ่งทุกคนจะเล็งเห็นขวดพลาสติกเป็นของมีค่าไปเลย